สวัสดีครับวันนี้ตอนเย็นมาดูเมนูอาหารเย็นวันนี้นะครับ เป็นเมนูอะไรครับแขก
นึ่งปลาค่ะ
หนึ่งปลาทำแปะซะไหมหรือนึ่งธรรมดาหรือยังไง
แป๊ะซะแป๊ะซะปลา
โอ้แปะซะพี่น้องไปกินแปะซะครับขนาด นะครับตอนนี้ยังทำน้ำจิ้มอยู่นะครับ มีผัก
มีแต่ไข่บ่วะ
นะครับมีผัก แพงมากนะครับผักโหระพาสิบบาทได้สี่ สี่ก้านนะครับ มีผักกาดขาว ผลไม้ของเรามีมะละกอสุกแล้วก็แตงโมนะครับตอร์ปิโด นะครับตอนนี้ทำน้ำจิ้มซึ่งก็
หมักปลาหมักปลา
หมักปลาก่อนใช่ไหม
ค่ะ
มีกระเทียมเกลือ รสดี
ตะไคร้
ตะไคร้ ใบมะกรูดเครื่องเทศพร้อมนะครับ อยู่ในช่วงหมักปลาก่อนนะครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูต่อครับเพื่อนๆครับตอนนี้น้องแขกกำลัง โขลกเครื่องเทศเนาะ
ค่ะ
เครื่องเทศ
ว่าจะใส่พริกกลัวเด็กกินไม่ได้
อ๋อ
เดี๋ยวเด็กกินไม่ได้
นะครับเดี๋ยวค่อยใส่ที่หลังก็ได้หรือทำเป็นลูกโดดก็ได้เนาะหั่นเป็นชิ้นก็ได้เนาะ
ได้ได้
นะครับใส่พริกไทยเอาก็ได้หอม
เอาอ่อนให้ยาย
เออใส่อันใหญ่
นี่ครับสุดยอดเลยครับดูเนื้อปลาอ้วนๆนะครับ
เอา
ปลา
เอาอันใหญ่
มีแต่โตแล้ววะ
สามตัวนี้ผมซื้อมาร้อยแปดสิบกว่าบาท
ใส่เออ มันมันจะใหญ่ไหมอยู่ขาวใส่วะ
อันนั้นแล้ว
ครับมีขนมจีนกับถั่วตัดด้วยครับเดี๋ยวพี่น้องด้วยขนมจีนเอามากินส่วนถั่วตัดเนี่ยทำน้ำจิ้มเนาะ
ที่สี่นี่วะ
นั้นซีอิ๊วขาวนะครับซีอิ๊วขาว นี่ครับเราต้องได้จาก
ปลาสองตัวเราต้องใส่เยอะ
เอกคหกรรมทำอาหารโดยตรงนะครับมาทำให้เราทานวันนี้ มันต้องอร่อยแน่ๆครับเพื่อนๆครับ สุดยอดเลย
ๆอร่อยเพราะนี้ค่ะ
อะไรเพราะอะไรครับโอ้โหผงนัวผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องผงนัว
แมนค่ะแมน
นี่ครับ
เกลือใส่วะ
ตอนนี้ผมผมกับซีเบิร์ตแล้วล่ะครับผม ออกเป็นดอนเป็นดอนแล้ว ขาดไม่ได้ก็คือเกลือนะครับ
ใส่ซีได้หลายเนี่ยมันบ่นัว
เกลือนี่จะอร่อยและก็นัวนะครับ ดีกว่าอย่างอื่นนะครับต่างชาติเขาไม่มีน้ำปลาร้าไม่มีน้ำปลาเหมือนเรานะครับเขาใส่แต่เกลือ
สู้ได้อันนั้นก็ดินัวคือกัน
อ้าว
อันนี้ก็ผงนัวคือกัน
อันนี้เป็น
เออ
น้ำตาล ใส่เบิด
น้ำตาลนะครับมีนิดหน่อย
นี่อย่างเต็มถุง
พอวะ
ออกหลายกูได้หมดเอาไปกิน
ภาษาในฟิล์มนะครับ
มีแต่
มีแต่ของแสบมีของนัวคนนะครับ
มีแต่ของ เฮ็ดให้แซ่บๆติ
รสอันนี้ผงปรุงรสอันนี้เนาะ ผงปรุงรสนะครับ ไม่รู้ยี่ห้ออะไรครับซองสีเขียวๆใส่ได้ทั่วบ้านทั่วเมือง แสบๆเพื่อกันพี่น้องดูครับเนื้อปลาอ้วนๆนะครับ นี่ มาแล้วน้ำพริกของน้ำหมักเนาะน้ำหมัก
ค่ะหมักปลาก่อน
โอ้โหสุดยอด เมื่อได้ที่แล้วก็หมักนะครับ ราดลงไปในเนื้อปลาเลยตัวปลา เสร็จแล้วเราทิ้งไว้กี่นาทีครับ
หมักเลยค่ะแล้วก็นึ่งเลยไม่ต้องทิ้ง
นึ่งเลยเนาะอ๋อเพราะว่าเวลาเรามีจำกัด
เพราะว่าเวลาเรามีจำกัด
ถ้าจะเอาให้จริงๆต้องประมาณสามสิบนาทีขึ้นไปนะครับ ถึงหนึ่งชั่วโมง มันจะเข้าน้ำเข้าเนื้อดีมากแต่ของเราเราเวลาจำกัดนะ
แต่มันบ่นัวเด้อเฮ้ย
ฮะ
ครับ
มันสิเข้มเด้เนาะ
เราก็จะเน้น
เป็นหยังน้ำมันยังสิออก
เข้มๆไว้นะครับไม่เค็มนะครับเพราะว่าเรามันยังไม่เข้าเนื้อปลา ทำเค็มๆไว้เลยก็ได้นะครับแต่ถ้าหมักนานๆเนี่ยไม่เค็ม
มันจังสิแซ่บเนาะ
มันยังสีแซ่บยังสีนัวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับตัวนี้ได้ใส่ตัวนี้ยังต้มบ่ตัวนี้
บ่บ่เอานั่นเอาไว้อั่นทอด
ทอดให้เด็กๆอ๋ออันนี้ทอดเด็กๆนี่ครับ
แม่นค่ะ นี่ก็บ่เบิดละลายหรอก
ปลาโลละหกสิบห้าบาทนะครับ
เอ้าก็ถูกแท้
ของไส้ถูกอยู่ของไส้
โอ้อยู่ลพบุรีบ่แม่นอั่นเก้าสิบ
อ่าหกสิบห้าบาทครับ นี่ครับหมักแล้วก็ยัดเข้าไปในท้องในปากของเขาไป
ทับทิมร้อยหนึ่ง
ปลาที่สระบุรีถูกหน่อยนะครับเพื่อนๆใกล้แม่น้ำป่าสัก ลพบุรีก็ใกล้เหมือนกันแต่แพงเนาะ
แพงแพง
โลละเก้าสิบค่าครองชีพสูงนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องเลือกย้ายมาอยู่ที่จังหวัดสระบุรีได้เลยครับ <laughs> หมักเรียบร้อยยัดเข้าไปนะครับตะไคร้ยัดท้องอีกไหม
พอแล้วค่ะ
พอแล้วเนาะเพราะว่าเราโขลกเข้าไปแล้วเนาะ
หลายแล้ว
สุดยอดเลยครับเพื่อนๆตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับเอาปลาลงไปนึ่งไม่ลองผักก่อนเหรอ โอ้เดี๋ยวผักมันจะเปื่อยก่อนเนาะ ก็เอาปลาลงก่อนนะครับ เป็นเคล็ดลับของเรา มีอีกสูตรหนึ่งเอาใบผักกาดลองก็ได้นะครับลองซะก่อน นี่ครับ โอ้ หนึ่งโดยไอความร้อน แสบเลยพี่น้องเอ้ยจะน้อยกระซุกครับ ใกล้ๆซุกค่อยเอาผักใส่ครับมันสิเปื่อยผลเนาะ นี่ครับ เดือดปุๆเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับ wangkham Family ครับเย็นนี้มาทานข้าวด้วยกันครับกับเมนูที่นำมาให้ชมเมื่อก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เป็นเมนูนึ่งปลานิลแป๊ะซะนะครับอร่อยๆ พร้อมกับ
ไปยิ่งไปกิน
ต้ม นะครับต้มไข่ปลานะครับในทีมสีน้ำเงินนะครับวันนี้นะครับ
สีน้ำเงิน ดูดิใส่
<laughs> นะครับดูฟ้าน้ำเงินนะครับ มาพบแล้วนะครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับวันนี้เมนูของเรานี่ครับเมนูที่พูดไปเมื่อกี้คือ ปลานึ่งนะครับ ปลานึ่งแป๊ะซะน้ำจิ้มรสเด็ดจากเดชอุดมนะครับ แล้วก็ต้มไข่ปลาด้วยพี่น้องด้วยแซ่บๆครับ ผักเราก็มีพร้อมนะครับ มีพร้อมมีทั้งผัก ใบชะพูหรือว่าผักอีเลิศบานเฮ้านะครับ ใบโหระพาผักกาดขาวนะครับ
ล้าง ล้างก่อน
นะครับแตงกวานะครับ
มันสิเข้มโพดมันสิเหม็น
ขาดบ่ได้กับข้าวปุ้นครับพี่น้องแป๊ะซะขาดบ่ได้คือข้าวปุ้นครับ
มันสิเข้มโพดสองล้างเอาก่อน
แซ่บๆครับผม โอ้โหมีปลาทูมันทอดทอดนะครับมีปลาทูมันด้วยเมนูเด็ดนะครับตอนนี้มาตั้งนานแล้วครับน่าจะเค็มปีแล้วมั้งตอนนี้
แขกไปตกปลาเลยเหรอ
ปลาทูมันนะครับ
ปลาพันปี
ได้บ้านเอาให้
อืม
<laughs> ปลาพันปี
เนี่ย
สาวสวยจากร้อยเอ็ดของเราจะทอดปลาทูมัน
ห่อนห่อนตะหนัก เออห่อนบ่ห่อนบ่
ไม่อยากมันดอกมาเทียงนี่
ฮะ
ลุยครับ
ล่างดีที่สุด
เรา เป่าเราเป่านกหวีดเรียบร้อยแล้วก็ลุยกันเลยนะครับเพื่อนๆ
เอาเทใส่น้อยหนึ่ง
พี่มากินข้าวไหมลูก
แตงกวาก็เลย
ต้องปิ่งเสียหันล้ำมันอยู่ดอก
อืมผลไม้ของเราหมักฮงซุกหรือว่ามะละกอนี่เองพี่น้องนี่
บ่เผ็ดดอก เผ็ดบ่
อืมบอกเผ็ดเลย
อ๋อ
ไปลุยกันเลยครับเพื่อนๆขาดอาวุธครับตอนนี้ผมขาดอาวุธนะครับ
อาวุธเดี๋ยวเติมอาวุธหน่อย
ที่อ่ำหิว
ไปลุยเลยครับเพื่อนๆนี่เลยเนื้อปลาครับเนื้อปลาสดๆเลยใส่กับนี่นะครับพี่น้องใส่เมียงก่อนเลยนะครับเอ้าน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มปึ๊บมาแล้วสูตรเด็ดอุดม
น่าจะหาค่ะ
นะครับผม
เอาคือบ่เอาพับลงสิไปอ่ะ
โหระพาแพงขนาดชวนนี่พี่น้องซื้อสิบบาทได้น้อยเดียวครับยัดเข้าไปนี่แหละครับใบชะพูหรือผักอีเลิศบ้านเฮานี่แหละ
ใบน้ำพูน้ำไอใบอันนี้น้ำท่วม
เน็บ เน็บเข้าไปอีกพี่น้องมันคือกินเมียงไหมฮะ
พอดีเลย
นี่ใส่เข้าไปครับผักหอมป้อมต้นใหญ่ๆท่านนี่มันงามพี่น้องแต่ว่าก็แพงครับสิบบาทหน่อยเดียวผักจริงๆหน้าหนาวเนี่ยผักน่าจะถูกเลย
น้ำท่วมเนี่ย
นี่ นี่ครับช่วงนี้เจอภาวะน้ำท่วมผักแพงครับพี่น้องหนึ่งคำเลยครับพี่น้องอือหือแซ่บแซ่บแซ่บ
ยังว่ามันแห้ง ย้อนน้ำ
นี่ครับพี่น้องอือหือครับฝีมือดีครับต้องตามด้วยหมักแตงไม่ไหวครับเผ็ดจักหน่อย <laughs> ไม่ใช่เต็มเลยโอ้ยครับอ่า
โอเคแหละโอเคแบบ
มาเด้อพี่น้องเด้อนำกันครับนำกัน
แข็งโปกเลย
มือแรง
ค่ะ
บนนี้ท่านนี่ตัวยายอ่อเทออกก่อน
นะครับไข่ปลาในครับเนี่ย
หนามพ่อจะควร
อือไข่ปลาในมกแข็งๆเลยไข่แน่นปิ๊กเลยพี่น้องคุณนะ
พอเห็นชิ้นใหญ่พุ่นละ
คุณนะครับ
แสดงว่ามันหลายมันตุ่มแบบเต็มหม้อ
อืม
เป็นมันโนบิตะน่ะ
มาแล้วครับเพื่อนๆขอบคุณพร้อมครับขอบคุณพร้อมแล้ว
คือยัง ดำดำบ่
นี่
ยังบ่ขึ้นหนามันออกอยู่วะ
แซ่บๆครับพี่น้องครับนี่ครับสุดยอดแล้วครับ
บ่อยู่ไหม
ลุยกันเลยพี่น้องครับครับครับ
น่าจะไปตั้งนานแล้ว
เนาะ
ครับข้าวกันลุยกันอย่างเต็มเหนียวครับปลานิลใหญ่สองตัว
อื้อหือ
โอ้ปิ่งปลาสมกับควันตุยควันตุยเลยพี่น้องมันนี่ครับพี่น้องครับโอ
อัน
ฉันก็แบบไม่ได้ว่าอะไรไปคุยกันเล่นน่ะ
้ยยิ้มไปเลยครับบัดนี้พี่น้อง คุณนะครับ
แต่ไม่ใช่ว่าไม่ให้มันดังซะเกินมนุษย์มนา
ไอ้น้องผมกินครับ แซ่บ มันนี่แซ่บนัวครับพี่น้องเอ้ยมานำกันเลยครับเด้อครับจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับ wangkham Family ด้วยนะครับของกินแซ่บๆยามมื้อแลงนะครับขึ้นเดือนหงายนะครับเนาะเตรียมตัวลอยกระทงวันที่แปดนะครับมื้อนี้เฮาซ้อมกินไปถา <laughs> ขอบคุณครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ
เจอสิผ้าคอยไปลอยกระทงใส